ครับคลิปนี้พบ PP Family ครับคลิปนี้ ผมจะมารีวิว เข็มขัดสนามเข็มขัดยุทธวิธีที่ขายดีที่สุด เกือบทุกร้านครับ มาดูครับ ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ เรามาดู รายละเอียดกันเลยครับว่าตัวเข็มขัดยุทธวิธี เข็มขัดสนามของ Bogie1 รุ่นนี้ทำไมถึงขายดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail เลยครับรายละเอียดกันเลยครับว่า มีอะไรบ้างครับ ซื้อมาหนึ่งเส้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะมีตัวสายรัดเข็มขัดนะครับเข็มขัดในจะมาให้4ตัวนะครับ4ตัวแล้วตัวนี้หัวท้าย แล้วก็มาพร้อมกับหัวเข็มขัด double lock นะครับ หัวเข็มขัด double lock ครับนี่ เดี๋ยวผมสอนให้ดูนะครับว่าการปลดออกปลด safety ออกยังไงนะครับ นี่ครับไอตัวผ้าทำมาจากไนลอน ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไนลอนแท้ 100% ครับอย่างหนาครับ2ชั้นนะครับ อย่างหนาแล้วก็แข็งด้วยครับ ราคาก็ หยิบจับต้องได้นะครับนี่สินค้าแบรนด์ Bogie1 ครับนี่ดูไกลๆแล้วกันครับ โอเคนะครับนี่ครับ Bogie1 ที่เข้า ST นะครับ มาต่อเลยครับ ตัวขนาดไซส์นะครับขนาดไซส์ S ไซส์จะอยู่ที่29ถึง34ครับ ถ้า L 30 29 28 32 33ใช้ ไซส์ S นะครับ นี่มันสามารถปรับออกได้นะครับ เรามาดูตัวนี้ดีกว่าครับตัวที่ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับลักษณะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับนี่ครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ อย่างสวยครับ เข็มขัดสนามเข็มขัดยุทธวิธีนะครับ มาต่อกัน ต่อไปจะเป็นไซส์ M นะครับไซส์ M ก็จะ รายละเอียดก็จะอยู่ที่ขนาดไซส์32ถึง37นะครับไซส์ M L 34 31 32 36 35 37สามารถไซส์ M ได้นะครับนี่ M ไซส์ M นี่มีโลโก้ Bogie1 ด้วยนะครับ ครับ นี่ พี่ๆน้องๆท่านใดสนใจนะครับติดต่อร้านเกษมเครื่องสนามนะครับพิกัดอยู่แยกบางนาครับเบอร์โทร 081-327-3592 นะครับพี่เกษมเครื่องสนามติดต่อกันเข้ามาได้นะครับหรือ หรือเข้าไป Facebook นะครับ Facebook เกษมเครื่องสนามครับภาษาไทยเท่านั้นนะครับ โอเคมาต่อเลยครับ ต่อไปจะเป็นไซส์ L นะครับ ไซส์ L ไซส์ L จะอยู่ที่36ถึง41นะครับ นี่ครับ36ถึง41นะครับ L 36 37 38 39 40ไซส์ L นะครับ ไซส์ L นะครับ36ถึง41นะครับ โอเค ตัววัสดุก็ทำมาจากตัวไนลอนผ้าไนลอนแท้ 100% นะครับอย่างหนาครับทน ใช้นานๆนะครับราคาหยิบจับต้องได้เนี่ย ไม่กี่บาทครับ450 บาทนะครับ นี่ โอเค ต่อครับ ขนาดไซส์ XL นะครับ XL จะอยู่ที่ขนาดไซส์44ถึง45นะครับ44ถึง45 44 45 46 47 47ผมให้เตรียม47อะใส่ได้นะครับเนี่ยแต่ในไซส์ขนาดเนี้ยมันแค่45เองครับ นี่นะครับ สามารถใช้ได้ถึง47 48ใช้ได้ครับเพราะผมเคยขายลูกค้าขนาดไซส์นั้นมาแล้วนะครับ โอเค นี่นะครับ ดูรายละเอียดภายนอกของเขาครับนี่ครับ นี่ครับซื้อมาก็มาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับเขาจะมีขนาดไซส์บอก serial ของเขาตัวนี้นะครับ Bogie1 นะครับ โอเค นี่ครับ นี่ครับ แนะนำครับ ใช้ดีใช้ทน นะครับราคาก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ